กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ข้าอีกตามเคยนะเจ้าค่ะ มื้อนี้ก็สิมาตัดหญ้าให้งัวพี่น้องเจ้าค่ะ นี่คือเวียกประจำตอน 5 โมงแลงเนาะเจ้าค่ะ สามีก็เป็นคนตัดอยู่เนาะ เดี๋ยวสามีตัดแล้วเฮาก็สิไปขนเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผู้ข้าก็สิหอบ บัดนี้ผัวตัดแล้ว แล้วตอนนี้ฝนก็เริ่มตกเริ่มรินเนาะเจ้าค่ะ หั้นเด้พี่น้อง หม่องแหยงสีฟ้าๆ น่ะคือคอกงัวผู้ข้าเด้อเจ้าค่ะ และก็ไฮ่นาผู้แม่นเบิดเจ้าค่ะ พุ้นเนาะ เขตฮอดต้นโพธิ์พุ้นเจ้าค่ะ มันเป็นที่แบบไฮ่นานะพี่น้อง เป็นไฮ่นาเก่าหั้นนะ หญ้าเฮาฮกนี่บ่แม่นหยังได้ เฮาจ่งไว้ให้งัวได้พี่น้อง ก็เลยบ่ตัดเนาะเจ้าค่ะ ส่วนนี้ก็คือคฤหาสน์หลังงามของเฮาเนาะเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ อันนี้ข้างบ้านเด้อเจ้าค่ะ นี่คฤหาสน์หลังงามของเฮาเนาะ แต่ตอนนี้ผัวก็กำลังกวาดหญ้าอยู่ เดี๋ยวผู้ข้าสิไปซอยผัวอันเก็บซะก่อนเจ้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พ่อก็บ่าววิเชียรว่าติ
เว้าบ่เป็นครับ
<laughs> เพิ่นว่าบ่เก่งพี่น้องเจ้าค่ะ สิหอบหญ้าไปให้งัวแล้วเจ้าค่ะ นี่แหละคือชีวิตประจำวัน 5 โมงมา ผัวเลิกงานมาก็ต้องมาตัดหญ้าเจ้าค่ะ
ตัดหญ้าถ่ายคลิปครับ
เออ ถ้าหญ้าเฮาหมดก็ได้ไปตัดหม่องอื่นพี่น้อง อันนี้หญ้าอยู่เฮือนเฮาก็มื้อนี้ก็สบายเนี่ย บ่ต้องไปไกลเจ้าค่ะ ก็เป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ พี่น้องเจ้าค่ะ นี่แหละมันคือความสุขพี่น้อง ความสุขของคนเฮามันบ่คือกันเนาะ ความสุขของข้อยก็คือได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง อยู่กับงัวกับควาย ตอนนี้ก็หอบเต็มล้อแล้วพี่น้องเจ้าขา หอบเต็มล้อกับกระสอบใหญ่กระสอบหนึ่งแล้วเนาะ ก็เหลือบ่หลายก็เลยให้สามีหอบต่อเลย <coughs> เบิ่งผู้ข้าสิพาเบิ่งบักหุ่งนี่พี่น้อง บักหุ่งปลูกอยู่ข้างเฮือนนี่นะ ดกดกพุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้องเจ้าขา ดกแฮงยังวะ แต่ก่อนมันเป็นบักหุ่งติ่งเด้พี่น้อง มันเป็นบักหุ่งติ่งกกนี่แล้วมันบ่หมากจักเทื่อ พอมันบ่หมากจักเทื่อผู้ข้าก็เลยเอาไม้เสียบลูกชิ้นน่ะไปตอกใส่กกมันประมาณสามสี่ไม้นี่แหละพี่น้อง หมากเต็มหนึ่ง เจ้าของก็บ่ค่อยได้กินดอก มื้อแลงว่าสิตำกินอยู่นี่ ผู้ใดมากินก็มาเอาไปเลยหั้นนะพี่น้องเออ ปลูกไว้เพื่อเอื้อยเพื่อน้อง เพื่อคนบ่มีกิน เขาเจ้าก็มาเอาไปกิน ปันกันกินเนาะ ได้บุญได้ศีล มึงดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองบ่ได้ปลูกก็เกิดเองเต็มหนึ่งพุ้นน่ะ ในมันหล่นลงปีกายนี่พี่น้องเจ้าขา มันละพันธุ์บ่งามดอกดาวเรืองก็ได้ ฮกบ่พี่น้อง แนมเบิ่งคือฮกอือคืออยู่เลยเนาะ มันฮกย้อนหญ้าแหละพี่น้อง ผู้ข้าก็บ่อยากตัดออก เพราะว่าเอาไว้ให้งัวหั้นนะ เวลาแบบมื้อใดเฮาฟ้าวๆ แบบนี้ เฮามีเวียกมีงาน ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกลับมาฟ้าวๆ เฮาก็สิได้มาตัดหญ้าอยู่เฮือนเฮาให้งัวนะพี่น้องเจ้าขา ก็เลยบ่ให้สามีตัดหญ้าออก ก็เลยเก็บไว้นี่ล่ะ ฮกกะอย่ามัน เพราะว่าเวลามันบ่มีหญ้าแล้วมันไปหายากพี่น้อง มื้อใดฟ้าวๆ แล้วเฮากะจักสิไปหาทางใดหั้นนะ ก็เลยเอาของเจ้าของไว้นี่แหละพี่น้องเจ้าขา กินกล้วยก่อน เข้าคอกงัวแหละพี่น้อง คอกงัวก็สิเปื้อนแน่มื้อนี้ เพราะว่าฝนตกเบิดมื้อแล้วบ่ได้เอางัวออกเลยพี่น้องเจ้าขา เอางัวไว้ในคอก ปกติคอกงัวนี่ผู้ข้าสิบ่ให้มีขี้งัวเลยในคอก สิเก็บออกทุกเช้า ตื่นเช้ามาต้องเก็บขี้งัวออก แล้วคอกงัวนี่ต้องแห้ง แต่มื้อนี้มันจำเป็นอีหลีพี่น้อง ฝนตกแล้วงัวทั้งเยี่ยวใส่ทั้งหยัง พู้นแหละจักสองสามมื้อคอกงัวจังสิสะอาดเนาะ เอาหญ้าให้มันก่อนพี่น้องจ๋า สองโตนี่แหละพี่น้อง งัวก็บ่ได้มีหลายดอกเนาะ อันนี้ชื่อทองกวาวนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ชื่อทองกวาวนี่ ตัวนี้พวงทอง ตัวนี้สิคลอดเดือนหน้าพี่น้องเจ้าขา พวงทองนี่ ทองกวาวนี่เพิ่งท้อง 6 เดือนเนาะ ทองกวาว พวงทองคลอดเดือนหน้า กินหญ้าหลาย ถอยก่อนลูก ถอยก่อน คอกเดี๋ยวนี้ต้องเฮ็ดแหยงอ้อมให้พี่น้อง เพราะว่าหยัง ยุงมันหลายนะ มันบ่คือสมัยก่อนเนาะพี่น้องเจ้าขา ถอยก่อนลูก ย่านแต่บ่ได้กินเนาะ โอ้ นี่บักกล้วยหน่อยเดี๋ยวบ่ได้กินได้นี่ นี่ นี่ ถอยทองกวาว ถอยก่อน
งั้นลูกฮัก ทองกวาวหน้าแบน
ทองกวาว ทองกวาวนิสัยดีพี่น้อง ทองกวาวนี่ให้จับให้บายได้ บ่หวงเนื้อหวงโต แต่พวงทองนี่อยากหวงเนื้อหวงโตพี่น้อง
อันนี้นี่ดุตอนเข้าคอก
เนี่ย
อยู่ข้างนอก
แต่อยู่นอกคอกอ่ะ นิสัยดีนะ ให้จับให้บายได้เบิด แต่ในคอกนี่บ่อยากให้จับให้บาย หวง
ถ้ากินอิ่มแล้วได้
หรือว่าเป็นนำเขาท้องใหญ่เดี๋ยวเขาอยากหวงลูกบ่ก็บ่ฮู้ แต่ทองกวาวนี่จับบายได้ เฮ็ดหยังได้เบิด ตัวนี้ถ้าออกนอกคอกก็จับบายได้เบิดคือกันพี่น้องเจ้าค่ะ มาให้เบิ่งงัว มาแนะนำสมาชิกในครอบครัว <laughs> ทองกวาว พวงทอง แล้วอีก 2-3 เดือนลูกก็สิออกเบิดซุโต ว่าตัวนี้ก็ 6 เดือนแล้วนี่ทองกวาวเนี่ย เนี่ย ตัวนี้ท้อง 6 เดือนแล้วพี่น้อง ส่วนตัวนี้ 9 เดือนละ เดือนหน้าวันที่ 11 กำหนดคลอดพี่น้องจ๋า อันนี้ก็พาเบิ่งพอคร่าวๆ เนาะพี่น้องเจ้าค่ะ บรรยากาศในเฮือนเนาะ หลายๆ คนก็ยังบ่เคยเห็นเนาะเจ้าค่ะ ผู้ข้าก็ถ่ายให้เบิ่งพอคร่าวๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ ที่สละเวลามีค่าเข้ามาเบิ่งคลิปของผู้ข้าเนาะเจ้าค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะเจ้าค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า